วัตถุดิบ น้ำเปล่า น้ำตาล ยีสต์ ลูกเกด และเมล็ดกาแฟ ขั้นตอนการทำนะครับ หนึ่ง นำเมล็ดกาแฟมาใส่อ่างผสม แล้วใช้เบลนเดอร์บดให้พอแตก จะเห็นได้ว่าพอเมล็ดกาแฟเริ่มแตก จะมีน้ำของเมล็ดกาแฟออกมา ให้บดต่อ หลังจากที่บดเมล็ดกาแฟเสร็จแล้ว ให้เปลี่ยนอ่างผสม แล้วเติมน้ำเปล่า ในปริมาณที่ตวงไว้ หลังจากใส่น้ำเปล่าเสร็จแล้ว ให้ใช้มือนวดขยำให้ได้เนื้อของเมล็ดกาแฟและน้ำของเมล็ดกาแฟมากที่สุด หลังจากคั้นน้ำเมล็ดกาแฟเสร็จแล้ว นำมากรองน้ำกับเนื้อแยกส่วนกัน หลังจากนั้นใส่น้ำตาล นำขึ้นตั้งไฟ คนให้น้ำตาลละลาย หลังจากน้ำตาลละลายเสร็จแล้ว ให้นำลูกเกดที่เตรียมไว้ใส่ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำแล้วตั้งไฟทิ้งไว้ สิบห้า นาที อุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเพื่อพาสเจอร์ไรซ์ หลังจากที่นำขึ้นตั้งไฟเสร็จแล้ว นำมาทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นนำใส่ถังหมักแล้วใส่ยีสต์ หมักทิ้งไว้เป็นเวลา สิบสี่ วัน พอครบกำหนดนำไวน์ที่ได้มาตั้งไฟพาสเจอร์ไรซ์อุณหภูมิ หกสิบห้า องศา เป็นเวลา สิบห้า นาที กรองด้วยผ้าขาวบาง เป็นอันเสร็จ จะได้ผลิตภัณฑ์ไวน์เมล็ดกาแฟออกมา ผมนาย Thanawit Oonbamrung ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ